สวัสดีครับชาวกำลังทุกท่านก็กลับมาเจอกันนะครับกับการรีวิวกันครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในสเกล1:140เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็น RG ขวัญตานะครับ Double O ขวัญตา จะเรียกไงดี Double O ขวัญตานั่นเองนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยคือผมไปได้ part ตัวนี้มา มันเป็น part เสริมของจีนนะครับ มันจะเป็น อะไรวะ มันเรียกว่า GN Sword นะครับซอสเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ ทำให้ตัว ไอตัวควอนต้าเนี่ยเป็น full saber นะครับ มันก็จะมีดาบมาที่ไหล่ข้างหนึ่ง แล้วก็มันจะมีวงแหวน เปิดดูเลยดีกว่า <laughs> มันจะมีวงแหวน แบบเนี้ย เป็นวงแหวนที่ผมจำไม่ได้ว่าไอตัวไอ sword bit เนี่ยมัน เหมือนมันเอาไว้ warp หรืออะไรสักอย่างอ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ ในแพ็คมันเหมือนจะมี water decal มาให้นะครับ เป็น เนี่ยรูปลอกน้ำแบบนี้ water decal นะครับ อันนี้เราไม่โฟกัสแล้วกัน บอกเฉยๆนะครับ เพื่อ เหมือนแบบประกอบมาแล้วทำไมอยู่ๆมันโผล่มีอันนี้โผล่มาก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้มันเป็น part เสริมของจีนนะ ของแท้ไม่รู้มีหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่มี คิดว่าถ้าเป็นตัว Quanta Full Saber อ่ะมันจะเป็น P bandai อันนี้เป็น กล่องธรรมดานะครับ ก็มาเปิดดูกันเลย แวบ เงียบ <laughs> เปิดมาก็จะเจอเป็น สติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นที่เป็นสีๆเนี้ยก็คือ bandai เขาเรียกว่า realistic decal นะครับ แล้วก็จะเป็น สติกเกอร์ใสนะครับ ประมาณนี้ ไม่เห็นมีสติกเกอร์ที่เป็นฟอยล์เนาะแผง multicolor ก็ประมาณนี้นะครับ มี part ใสออกมาเป็นว่ามีอีกว่ะ สีน้ำเงินก็ ไม่เข้มเท่าไหร่นะเป็นน้ำเงินแบบน้ำเงิน จืดๆนะ เห็นไหม โอเค อันนี้สองแผงนะครับห่อแรก ห่อที่สอง มี สามแผงนะครับ มันจะมี part เหมือน part เป็น part โครงในนะนี่อยู่ตรงนี้ สีเทาๆเนี่ยแล้วก็เป็น part ของน่าจะเป็น part ดาบนั่นแหละไอเจียนซอสนะครับ แล้วก็ multicolor อีกแผงหนึ่งมี เหมือนมีฐานมาให้ด้วย เนี่ยเขาไอตัว ใสๆเนี่ยนะครับ โอเค สีแดงก็แดงโอเคอยู่นะ แต่ไม่ชอบสีน้ำเงินนะมันจืดไปหน่อย สามแผง อันนี้อีกสองแผงนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นสีขาวธรรมดา แล้วก็แผงห่อสุดท้ายนะครับ มีอยู่หนึ่งสอง สี่แผงนะครับ ประมาณนี้น่าจะเป็นพวก part โครงในนะ แล้วพวก part เกราะเฮ้ยมันน้ำเงินคนละเฉดกันปะ เหมือนแผงนี้มันจะเข้มกว่านะเนี่ย นี่เห็นไหม อันนี้จะเข้มกว่านะ โอเค น่าจะไล่เฉด โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นโมที่ออกมาปี 2016 โอเค ใบต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ บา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  ครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับการ unbox นะ แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบด้วยเลยพัม โอเคครับ ตอนนี้เราก็รวมเป็นชิ้นส่วนอะไรเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะบอกว่าชิ้นส่วนเล็กๆอ่ะเยอะค่อนข้างเยอะนะ ก็เวลาต่อก็ระวังนิดนึง แล้วก็จะมีจุดที่ชวนงงนิดนึงตรง ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ของผมอะจะงงตรงจุดนี้ อันนี้ ไอชิ้น D16 อะกับ E19 อะคือเราดูตรงเนี้ยมันเป็นสีชมพู สีชมพูใช่ป่ะ แล้วเราก็จะไปคิดว่าไอ E19 มันต้องต่อกับ E13 แต่จริงๆอ่ะต้องเอา E19 น่ะ ตรงที่มันเป็นโค้งๆตรงเนี้ย เสียบเข้าไปใน D16 นะ <laughs> ผมก็ยัดตั้งนานทำไมมันไม่ลงวะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา รวมกันเลย อีกอย่างหนึ่งตัวนี้คือ มี undergate เยอะเหมือนกันนะ ซึ่งไม่รู้ว่าทำมาทำไม เพราะว่าตัดไปก็เห็นอยู่ดี ก็ ต้องมีสตินิดนึง <laughs> แล้วก็ตัวนี้โครงในนะครับ โครงในที่ของที่เป็น real grade มันจะเป็นโครงในที่หล่อสำเร็จมาใช่ป่ะ ตัวนี้ใช้ไม่หมดนะ อย่างเช่นท่อนตัวแขนเนี่ยก็คือ ไม่ได้ใช้เนี่ย ที่เป็นท่อนแขนแบบเนี้ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้พับ แล้วก็ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าส่วนอะไรน่าจะเป็นเอวหรือยังไงก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มันจะมีมือนะครับเขาจะมีมือมาให้ จริงๆก็4แบบแต่ว่าอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแค่มือแบแบบนี้เป็นมือซ้ายข้างเดียวนะ มือขวาไม่มีนะครับไอ้ที่เป็นมือแบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นแบบมือกำแบบนี้นี่ กำแบบนี้แล้วก็เป็นมือ ที่เป็น เหมือน Master Grade อะก็คือขยับได้3ส่วนแต่จริงๆข้อนิ้วมันก็ขยับได้นะ นี่อันนี้แบบนี้โอเคแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบมือถืออาวุธนี่ ปึ๊บ โอเคเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรูอยู่แล้วก็เหมือนจะมีเดือยอยู่ข้างในเอาไว้ล็อก โอเคขาเข้าไปแล้วปึ๊บ ต่อมาที่แขน ปึ๊บโอเค ส่วน แขนก็ประมาณนี้ โอเคกดไป แวบ ตัวนี้พอประกอบมาแล้วพลาสติกมันก็สีสวยดีนะเหมือนเขา ไล่เฉดอะตอนแรกผมเห็นเป็นสีน้ำเงินตัวเนี้ย ตอนที่อยู่ในแผงอะก็ มันตุ่นๆจืดๆไม่รู้แต่พอเอามารวมๆกันแล้วก็โอ้โห ดู โอเคนะแล้วก็ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่ากิมมิคมันเยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ก็ จะ พยายาม ทำให้มันรวบรัดนะพอดูนานๆไปก็อาจจะเบื่อนะ แวบ โอเคเรียบร้อย นี่ได้แล้ว เรียวเกรดขวัญตา นะครับ ข้างหลังประมาณนี้ยังไม่ได้ติด backpack นะไอ้นี้ผมเอาไอ้ panel line ที่มันเป็นสีสะท้อนแสง มาหยอดๆเอา นี่ประมาณนี้ โอเค อาวุธที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีเป็นเจียนซอส4หรือยังไงนี่แหละ หรืออะไรไม่รู้อะ แล้วก็จะเป็นเจียนชิลที่จะมีเจียนบิดมา ผมแกะออกได้ปะวะ โอเคแกะได้ แบบนี้นะครับก็เราจะแยกไอตัวบิดออกมาได้3ฝั่งละ3ก็คืออันนี้1อันนะครับ อันนี้มันจะติดกันอยู่นะครับ ปึ๊บแบบนี้ ยุบยับเต็มไปหมด <laughs> โอเคแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็จะเหลือแค่โล่ ตัวโล่เนี่ย มันจะมีเตาพลังงาน GN Drive อยู่ด้านในนะ สามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ แวบ แล้วก็ยกอีก step หนึ่ง จะมีเตาอยู่ด้านในแบบนี้ ก็หมุนกลับมาได้ฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่แบบนี้ ก็เหมือนกับว่าแบบมันเอาไว้แบบยังไงอะต่อกับเตาตรงหน้าอกอะแบบเนี้ย เดี๋ยวเราทำให้ดู แพ็คหลังเนี่ยมันจะเป็นรูแบบนี้นะ ก็คือมันจะเป็น พอแปะเข้าไปแล้วมันก็ยังจะเป็นช่อง เห็นไหมมันจะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ตัวเตา GN Drive อีกเตาหนึ่ง เดี๋ยวลองมาใส่ ไอตัวนี้ก่อน เตาที่มันอยู่ตรง โล่นะ แล้วก็ปึ๊บพับเข้ามาแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ แวบ นี่ เห็นไหม แล้วก็เอาตัว เตามาใส่นะครับ อย่างแรกต้อง ยก แผ่นปิดมันขึ้นมา แล้วก็เอาเตาใส่ไป มันจะมีเดือยอยู่นะ ก็ใส่ให้ถูก ปึ๊บ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดล็อกออกมา โอเค นี่เรียบร้อย มี2เตาเรียบร้อยสำหรับ Double O Quanta โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะ ผมจะติด backpack ไว้แบบนี้แหละ อ่ะ แปะไว้ด้านหลังแบบนี้ ไอ้แขนที่มันยื่นออกมาอีกแขนนึงเนี่ย อันนี้มันเป็นของ part จีนนะ ตัวกล่องปกติมันจะไม่มี มันจะมีแค่ แขนฝั่งเดียว โอเค มาดูที่หัวกันนะครับ ขยับได้แบบนี้ ผมว่าตัวจอยหัวมันไม่ได้มีอะไรมากนะ จากที่ตอนที่ต่อมามันจะมีแค่จอย ball joint อันเดียวตรงฝั่งหัวนะ ฝั่ง body มันเป็นแกนเฉยๆ ก็ขยับไม่ได้มาก ก้มได้แค่นี้นะครับ เงยได้แค่ อุ้ย เงยแทบไม่ได้เลยอะ เงยก็หลุดเลย เงยปุ๊บหลุดปั๊บเลย เนี่ย ได้แค่นี้เลยนะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา ได้นิดหน่อย นะครับ ประมาณนี้ แต่เวลาหมุนก็ต้องเหมือนมันหัวมันเบอร์เดิมจะหลุดกันนะแล้วเราค่อยกดลงไปใหม่แบบนี้ มันจะไม่ค่อย smooth นะ แล้วก็เวลาจับนะ ระวังเขาอะไรพวกนี้ด้วย เพราะมันบางมาก มันเล็กอะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวแขนนะครับ เกาะไหล่ ยกออกมาได้ต่างหากแบบนี้ สองฝั่งเลย เกาะไหล่สองฝั่งมันจะไม่เหมือนกันนะ ฝั่งนี้มันจะใหญ่กว่า แล้วก็มีแผ่นปิดตรงนี้ ซึ่งแผ่นปิดก็ขยับได้ แบบนี้ อ้าออกมาปึ๊บปิดแบบนี้ โอเคดูฝั่งนี้ดีกว่าปึ๊บ ยกขึ้นมาประมาณนี้ นะครับส่วนแขนก็แน่นอนนะหมุนได้360องศาอยู่แล้ว แวบแวบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไหล่สามารถ ดันออกมาด้านหน้าได้นิดนึง แบบนี้ นี่เห็นตรงหน้าอกนี้ป่ะก็คือดันมาปุ๊บจนมันติดอ่ะ เนี่ย ได้นิดนึงนะครับ แล้วก็แขนท่อนบนนะครับหมุนได้360องศา อยู่แล้ว แบบนี้แล้วก็ข้อศอกนะครับ ได้แค่นี้ มันจะติด เกาะตรงท่อนแขนเนี่ยกับตัว มันเรียกว่าอะไรวะไบเซปเหรอตรงเนี้ย ก็ได้แค่นี้ <laughs> คือผมใส่เกาะผิดไม่ผิดหรอมั้งเนี่ย ก็คือหมุนมาก็ติดเกาะเลยฮะดูอีกข้างหนึ่งปึ๊บ เหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ส่วนท่อนตัวข้อมือก็เป็นบอลจอยนะครับ ปกติของ RG อยู่แล้วเนี่ยแบบนี้ เงียบ โอเคแต่ตรงนี้ชิ้นส่วนแน่นแน่นหนาเลยนะ จับดูแล้วก็มันยังไม่มีอะไรร่วงนะ โอเคมาดูที่ body นะครับ ขยับซ้ายขยับขวาไม่รู้สึกว่ามันจะขยับได้นะเพียงแต่ว่ามันให้ตัวได้แต่ขยับไม่ได้นะครับ ส่วนเอวขยับมาด้านหน้าได้แบบนี้นะครับแล้วก็ เงยกลับไปได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไร โอเคนะครับส่วนเอวที่มันหมุนได้ก็หมุนได้รอบเลยเพราะว่า skirt มันไม่บัง แบบนี้360องศาแน่นอน นะครับ skirt ข้าง พับออกมาด้านหลังได้ นี่แบบนี้ แล้วก็กระดกได้นิดหน่อยแบบนี้นะครับ โอเค skirt หลังก็ เป็นเดือยเฉยๆเสียบลงเสียบเข้าไป ไม่มีอะไรมากนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วเหมือนจะตัวนี้เหมือนจะหลุดง่ายด้วยนะผมถอดออกมาก่อน skirt หน้านะครับก็เหมือน skirt หลังอะแต่ว่า ขยับไม่ได้มากนี่แบบนี้เพราะจริงๆมันก็แทบไม่ต้องขยับอะไรอยู่แล้วนะเพราะต้นขามันไม่ได้มีอะไรบังอ่ะส่วนขาก็ยกขึ้นมาได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็อ้าออกมาได้แบบนี้ อุ้ยขาค่อนข้างดีนะ นี่แบบนี้ หัวเข่า นะครับแวบ เป็น2 step นะครับนี่พองอแล้วก็จะเปิดมีกิมมิคอะไร ด้านในนะครับ ก็งอแล้วก็ อึ๊บสุดแบบนี้ นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า ไอตัวต้นขามันก็ยกขึ้นได้ประมาณนี้มันก็จะงอได้ แบบนี้ โอเคส่วนข้อเท้านะครับ ฝ่าเท้าก่อนฝ่าเท้าก็ขยับได้ นี่2 step ส้นเท้ากับ กลางเท้ากับปลายเท้าแยกกันนี่ปลายเท้าก็ออกมาได้แบบนี้ ฮึบฮึบฮึบจิกก็ลงไปได้ก็ได้แบบนี้ โอเค ส่วนข้อเท้าก็ บิดซ้ายบิดขวาได้นิดนึงแบบนี้ เห็นไหมนี่ แล้วก็เกาะด้านหน้าเท้าก็ขยับได้นิดนึงแบบนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ขยับเนาะของเจ้า RG Quanta ผมว่าโอเคนะขยับไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็ผมว่าน่าจะพอแหละในการจัดท่าอะไรของเขา นะเราเดี๋ยวเรามาดูกิมมิคจุดอื่นกันครับ สติกเกอร์ที่เขาให้มาเขาถ้าผมดูไม่ผิดนะเขาให้มาฝั่งเดียวนะ เนี่ยที่ติดกับไอตัวบิดอะสติกเกอร์ที่เป็นลายสีขาวอะ ก็เลือกติดเอาเลยว่าจะเอาฝั่งไหนเป็นด้านหน้า เริ่มงง โอเคนี่ผมใช้ฝั่งนี้เป็นด้านหน้า โอเค ได้แล้ว ประมาณนี้โหใหญ่นะเนี่ย ถามว่า มันจะถือได้เหรอวะ โอเคนะครับแล้วไอ้ดาบนี้นะครับมันก็มีลูกเล่นอีกนะ โดยทำเป็นปืน เป็นโหมดปืนนะครับก็ปื๊บหมุนแวบแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ เฮ้ย ได้ไงเนี่ย แยกออกมาแบบนี้ เหมือนยังไงดีอะเหมือนก้ามปู เหมือนจะเอาไปหนีบอะไรสักอย่างแต่มันเป็นปืนนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเอาปืนนี้หรือเป็นไอ้ดาบนี่แหละ ไปฟันไอ้เอลที่มันเป็นกลมๆที่มันคล้ายๆดาวอะผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอันไหน หรืออันนี้ว่าที่มันยิงแล้วมันเป็นลำแสง ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิมมิคของเจ้า RG ขวัญตานะครับ ส่วน ไออันเนี้ยไอกันมันเรียกว่าอะไรวะ การ GN Sword something อ่ะ ผมจะรีวิวดีไหมรีวิวให้ดูเล็กๆไวๆแล้วกัน ก็สิ่งที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะมีบิดมาให้3อันแบบนี้ ซึ่ง ด้วยความที่งานจีนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแน่นสนิทงองแงงกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องมีขัดมีอะไรบ้าง เนี่ยการประกบของมันนะ มันก็ไม่ได้แน่นอะไรนะ เนี่ยเสียบเข้าไป ง่ายๆแบบนี้ ก็ แบบเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่พอมาจับเล่นอ่ะมันจะหลุดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยเห็นปะ แมวหลุดแล้ว แล้วก็ถอดออกมาได้3ส่วนแบบนี้ นี่ ในกล่องนะ แล้วก็จะมีตัว ไอ้วงแหวนตรงนี้ให้นี่แต่ฐานนี้เป็นของ ไอ้bandaiนะ โอเค ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมลองเอามารวมกัน แล้วก็มาจัด pose สวยๆดูกันอีกสักรอบนึงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นี่สำหรับเจ้าควอนต้า จะบอกว่า full saber ดีไหมก็ไกลๆแล้วกัน นี่แบบนี้ ถ้าแบกครบแล้วก็ประมาณนี้ ตัวดาบเนี่ยเขาจะมีเป็น part เดือยเล็กๆนะครับ เอาไว้เสียบกับดาบ ซึ่งเอาดาบสามารถเอาดาบมาเสียบกับตัว skirt ข้างได้แบบนี้ ก็ คือทุกอย่างที่มาในกล่องมันสามารถเอาไว้บนตัวเจ้ากันพลานี้ได้หมดเลย ยกเว้นมือนะที่เอามาให้เปลี่ยนเนี่ย แล้วก็ยืนได้ด้วย เห็นปะ ตัว backpack อะก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะ ถ้ายิ่งเอามารวมกันนะแต่ว่ามันก็แข็งแรงพอที่จะยืนได้ แล้วก็ balance ก็สามารถยืนได้ ประมาณนี้ ก็ผมว่าตัวเนี้ย ยังไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต่อ RG หรืออะไร เพราะว่าชิ้นส่วนเล็กเยอะ เล็กๆเยอะมาก แล้วก็สติ๊กเกอร์เยอะมากนะครับ ถ้าอยากจะติดทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องใช้ skill ใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้ความเคยชินกับการต่อ หรือตัดพวกชิ้นเล็กๆ พวกเนี้ย มาสักพักหน่อยนะครับ ก็แต่ถ้าเคยต่อมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วอยากลองตัวที่มัน advance เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยโอเคเลย แล้วของก็ดี option ก็ดี พวก part ใส่อะไรก็สวยนะครับ สติกเกอร์อะไรมันก็สวยนะ แล้วก็ detail อะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำมาดีนะ ก็ต่อสนุกดี แล้วก็การแยกสีแยกอะไรเงี้ยคือ ก็ตามสไตล์ RG ก็คือ ครบทุกสีแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆนั่นแหละ แล้วก็จุดขยับก็อย่างที่ทำให้ดูนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ detail อะไรเงี้ยโอเคสวย ถือว่าตัวนี้คุ้ม ไม่แพงนะ ผมว่าตัวผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ประมาณไม่น่าจะเกิน1,300ประมาณเนี้ยพันมันน่าจะอยู่พันต้นๆอ่ะ ไม่น่าเกิน1,200 1,300นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เอามาจัดท่าจัดอะไรเงี้ยสวย จะให้ดีคนมี Action Base นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลองเอาไปจัดกับไอ้ตรงวงแหวนนี้ดูเพราะว่าเหมือนแบบ เห็นตอนจะจบของไอ้ภาคอะไรอะ Awakening of the Trailblazer หรือสักอย่างที่เป็นหนังโรงอะแล้วมันใช้ไอ้วงแหวนเนี่ย warp ก็เลยอยากลองเอามาจัดท่าแบบนี้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันท้ายคลิปแล้วกันสำหรับ การรีวิวการประกอบก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กัน part หน้าคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ